มันจะได้ยินเสียงไม่ใช่
ได้ยินเสียงปะ
รอคนเข้าก่อน
รอคนเข้ามาดูก่อน
ให้พี่ออย
พี่ออยรูปหล่อครับมาถ่ายรูปให้หน่อย ตอนแจกของครับพี่ กล้องพี่ไงพี่ กล้องพี่หล่อสุดแล้วผมดูดี ได้ยินเสียงไหมครับ มีคนเข้ามาชม
14 คน
อะไรนะ
14 คน 20 20แล้ว
14 คน 24 โอ้ย
พลอยพูดได้เลย
พูดได้เลย
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้กิจกรรมนอนฟรีกับพี่เสือวันที่ ไม่ได้ยินเสียงไหมครับ
เอ้าถอยไปไหนล่ะมันไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงไหมครับ
38 คนละค่ะ ใครได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
คอมเมนต์หน่อยนะคะ
พอดีสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เข้ามาในป่าลึก มาทุกรอบ
41 คนดูแล้วค่ะ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นอนฟรีกับพี่เสือ วันที่เท่าไหร่วันนี้
18ค่ะ
18 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันเสาร์ก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภายังเหลืออีก 1 สัปดาห์นะครับ ใครยังไม่จองก็รีบจองพื้นที่ไว้ได้เลยนะครับวันปกติก็ได้วันเสาร์อาทิตย์น่าจะเต็มแล้วมั้งไม่แน่ใจลองทักถามอีกทีนึง
เต็ม
พี่อ้อย โอ้นะครับ แอดมินกลุ่มแอดมินกลุ่มครับ
สวัสดีครับ
กลุ่มสนามเดินป่าครับ
กำลังติด Wi-Fi ครับ ที่นี่มี Wi-Fi แล้วนะ
เริ่มมี Wi-Fi แล้ว
มี Wi-Fi แล้วแรงแรง
เดี๋ยวจะวันนี้ก็หนาแน่น โอ้ชุมชนพี่เสือใหญ่มากเลยครับวันนี้
ได้ยินไหมพี่
ได้ยินปกติ
น้องมดครับหันหน้าเข้ากล้องหน่อยครับอย่าหันแต่ตูดใส่ครับ เดี๋ยวไงผมจะพาไปดูทีละหลังทีละหลังนะครับ
ไป
มีของเล็กๆน้อยมาแจก ก็จะเป็นเชือกสต็อปนะครับ4 เส้น1 ชุดนะครับ แล้วก็มีเสื้อ เป็นละ1 หลัง แต่ไซส์นี่ก็อาจครบไม่ครบก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นรถเข็นสนามเดินป่านะครับ รถเข็นครับรถเข็น
ลูกค้าบอกเสียงเบาครับ เพิ่มเสียงหน่อย
โอ้เสียงเบาเลยครับ ผมขายเสียงไปแล้ว
ต้องมาใกล้
ไกลไปไกลไปใกล้อีกหน่อย
เอาเดี๋ยวผู้กำกับอยู่ข้างหลังครับผู้กำกับออย สวัสดีครับ มีของมาเล็กๆน้อยน้อยมาแจกครับผม
ๆ
พี่มาเต็นท์สองหลังเนาะ
ไม่ใบรายชื่อ
ครับผม
ต้องเอาใบรายชื่อ
เสื้อหลังละตัว
อ๋อได
เสื้อส้นามเดินป่านะ
อ๋อค่ะค่ะ
เอาไซส์อะไรดีครับ
ไซส์อะไรดีอะ เอาสองอันก็ได้ค่ะ
L 2 ตัวเลยเนาะ
ไซส์ L นี่ใหญ่แค่ไหนไม่รู้เท่าพี่ถ้าพี่ใส่ไซส์อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ครับ
ประมาณ L
น้องมดไปไหนล่ะ เล่นไหมอุ้ยลืมไป
อ้าวแล้วพี่
เมื่อเช้าไปตลาดอะไรนะ
พ่อ พอดีจังหวะพ่อเขาไม่อยู่
ตลาดแม่ตลาดมอนตลาดมอน
ตลาดมอนแม่กำปองโอ้มีทุกภาษาเลย
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ทุกภาคเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสอง
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นอากาศหนาวกว่านี้ครับ
จริงป่ะคืนนี้จะ
ครับเมื่อคืนนี้หนาวครับ
หนาวเมื่อคืนหนาวมากภาวนา
หนาวใจ
สนใจอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ
<laughs> อยากให้หนาวบ้าง
หนาวใจ หนาวกาย
เมื่อเช้าประมาณ17 ครับ
ไปรถเข็นของเราค่ะ
เมื่อเช้า 18 องศา
คืนนี้ได้ห่มแน่เลยถ้าหนาว
ครับ
สนใจทักเพจได้เลยนะคะรถเข็นค่ะ
หนาว
แล้วก็เรือนต่อไปนะครับกลุ่มนี้ก็
ไม่มีแดดวันนี้นะ เมื่อวานไม่มีแดด
จะเป็นเอสกิโม ได้ยินเสียงมั้ยเนาะ เอสกิโม
นิดนึง
สีเขียว
เมื่อวานผมนอนกลางวันอยู่ครับ
สวัสดีครับ มีของมาแจกนะครับ
เช้าตื่นมาโอ้
เอาเสื้อคนละหลังหลังละตัวไม่ใช่คนละหลัง พี่ใส่ไซส์อะไรครับ
ทำงานอยู่
L ครับ
XL เนาะ
ทำงานอยู่
L XL
รอดูครับ
ทำงานอยู่แจกเสื้อลูกค้า
เฮ้ย M รู้สึกเนี่ยเจอแล้ว XL มดไปอยู่ฝั่งนู้น
เออ
ทำไมอ่ะ ก็เหมือนกัน
อันนี้เชือกเผื่อเหลือเผื่อขาดครับ ชุดเชือกคนละชุดครับหลังละชุดครับ
ไว้ว่างๆมานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไปทางนู้นไปทางพุ่น
อาทิตย์หน้าพี่ต่ายมาอีกค่ะมาเจอกันได้ค่ะ
ผมแจกเชือกเพิ่มไป
มาทุกอาทิตย์แหละครับ
มาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
แล้วนะครับพี่ ฮะผมแจกเชือกเพิ่มไปแล้วนะครับ
อวยไปทางนู้นอวยไปทางนู้น
ใช่ไหมเชือกที่อยู่ข้างหน้านะครับพี่แจกไปแล้วครับ
อวยทางนี้ก่อน เอา
อ๋อขอบคุณมากครับ
คนไม่เคยเข็นรถเข็นแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันกัดบอลครับ
ไม่กัดค่ะกลัวคน
น้องกลัวด้วย
โอ้ยน่ารักกว่าผมอีก
อ่ะน้องหมามาได้นะคะ
มีเสื้อมาแจกครับผมได้หนึ่งตัวเอาไซส์อะไรดีครับพี่ XL เนาะ XL เหลือป่ะ รอบที่แล้ว XL เยอะ เหลือ กับชุดเชือกหนึ่งตัวหนึ่งชุดครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต่ายอย่าเข้าใกล้น้องกลัว
โอ้โห น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดหมายังกลัวเลยกู
ผมขอสติ๊กเกอร์ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ผมไปซื้อเต็นท์เขาไม่ให้สติ๊กเกอร์ผม
อ๋อติ๊กเกอร์หมดครับช่วงนั้น
ตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ต้องไปถามพี่นรินทร์ดู
ให้พี่อรินไปแล้วอ่ะ
แม่อยู่สมุทรครับ สวัสดีครับ มีเสื้อมาแจกครับผม ใส่ไซส์อะไรครับพี่ XXL
XL นะครับ
XL น่าจะ เหลือหนึ่งตัว ชุดเชือกหนึ่งชุดนะครับเอา แล้วช่างถ่ายรูปไปไหน
ไปเอาสติกเกอร์
โอ้ผู้กำกับผมเร็วๆหน่อยที่ผู้กำกับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สติงเลย์โอ้ยไม่ใช่เอ็กกิโมสีฟ้า หลังนี้ก็มีนะครับแต่ น่าจะลงน้ำครับไปทางนู้นก่อนแล้วกัน
พี่ครับ
นู่นนู่นนู่นหลังนู้น
แล้วได้ไง พอดีผม ใส่ถุงมา
เนี่ย
หลังนี้ก็มีนะครับ
ขยับหน่อยครับ
แล้วหลังนี้
มา
นอนกินที่เลย
อุ้ย ขอเชิญนะครับ
ขอโทษนะครับ
เฮ้ย ไปแม่ ขอทางนี้ลูกพี่ โอ้ย
ใจเย็น
เป็นคนรักสัตว์นะ
เอ้ย
ของหลังนี้เดี๋ยวค่อยมาแจกทีหลังนะครับ อันนี้มา ครัวหนึ่งอันนี้อีกครัวหนึ่งนะครับ
เต็นท์นี้ลูกค้าไม่อยู่นะคะลงไปเล่นน้ำ
น่าจะลงไปเล่นน้ำ โอ้โหหนาแน่นมากเลยครับ
เดี๋ยววนกลับมาแจกค่ะ
ชุมชนสนามเดินป่า
หนาแน่นจริง
สวัสดีครับมีของเล็กๆน้อยๆมาแจกครับผม มีเสื้อครับไซส์อะไรดี
ไซส์อะไร L ใหญ่ไหมคะผู้ชาย
L
L
L เท่าผมนะครับประมาณนี้
ก็ได้ครับ
ได้กี่ตัวคะ
หนึ่งตัวครับหลังละตัว
ถ้าหนึ่งตัวให้อ้วน
ครับ
ไม่อ้วนใส่ไปเลยใส่ได้
L ใส่ได้อยู่มั้ง
L
XL ปะ
L XL ก็โค้ง
XL ใหญ่ไปพี่
โอเคเอาอ้วนรับ
ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่ไพรอน
สนใจรถเข็นทักเพจได้เลยนะคะ
รุ่นเก่าแล้ว
ไพรอนไพรอนอ๋อรู้สึกว่าเจ้านายอยากจะมากลับมาทำอยู่นะปีนี้ไม่รู้
เดี๋ยวค่ะมีคนนิยมเยอะเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็น KN นะครับสีเบจสีกากี
สนใจทักแชทได้เลยนะคะ
ใส่เสื้อไซส์อะไรครับผม
XL ครับผม
อุ้ย หนีไปเหมือน XL น่าจะหมดพี่เอา XXL ไว้แล้วกันพี่
เอา XXL เลยเลย
ไป L ก็ได้
ไม่ใหญ่หรอกพี่
ครับผม
เผื่ออนาคตพี่อุดมสมบูรณ์ขึ้น
นี่แหละ
อุ้ยนี่ใส่ได้เลย
ครับ
ครับผม ไปใส่ละกล้องโอ้ย
ไปทางนู้น
ไม่ให้ส่งสัญญาณพี่เลย ขอบคุณครับ
ครับครับ
เอา โอ้นี่สมอบกเป็นสลิงนะครับ การหลบสวัสดีครับ โอ้ พี่ใส่เสื้อไซส์อะไรครับ M โอ้ดีมากเลยครับ M เหลือเยอะอยู่ คนไทยเป็นคนอุดมสมบูรณ์ครับ
ห้อง
ของที่เรื่อย เพื่อครับเพื่อ อันนี้ลากูน่าอีกเนาะ ครับขอบคุณครับ อ้าวไปทางนู้น โอ้นี่อันนี้อะไร OG
OG
OG สีเขียว อันนู้นโอ้หาทางเข้าไม่เจอแล้วครับ
อ้อมแน่นมากวันนี้พี่เสือ
โอ้ จริงๆก็นอนได้นะตรงเนี้ย สวัสดีครับมีของมาแจกครับพี่ เสื้อหลังละตัวครับเอาไซส์อะไร XL ไม่มีครับ
ไซส์ L ก็ได้ครับ
มี L กับ M M ก็ได้นะครับ
L ครับ L
L เนาะ
L ก็ได้
นี่เรา L L สองตัว
ครับผม
อันนี้สีเขียวดั้งเดิมนะครับ
ครับ
เป็น OG กับ EX สีเขียว
ครับผม
แต่ว่าปีนี้น่าจะมาสีเขียวหลายสีอยู่
อ๋อโอเค
รู้สึกว่าจะมาหลายสีอยู่ครับปีนี้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไปไหน
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ต้องกลับ
เลยไปมาต้นเดือน
ไม่ว่างครับต้นเดือน
ได้ ค่ะมีถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะกิจกรรม
บ่ว่าง ต้นเดือนบ่ว่างลุ้นหวยมั้ง
นี่เลยปะ
ออกทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเราข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เอาไป เป็นหญิงสนามเดินป่าต้องอดทนนะครับ
ยังไม่ได้แจกเลย
มีทางลัดมีทางลัด ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เต็นท์ใหม่แกห่อเลยวันนี้ เย็บมามีปัญหา
สนามเดินป่ามีกิจกรรมกางเต็นท์อยู่ สนใจทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ เราเข้ามา ไม่มีคน
ดูข้างในก่อนนะข้างใน
มันเย็บทับ
ทับไอ้นี่มันทับถุงข้างใน
อ๋อรู้แล้วเย็บทับตรงถุงที่ล็อกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปคืน ไปเป็นคืน ได้ เย็บทับ เลาะไปเก็บไปก่อนก็ได้
ชมบรรยากาศไปก่อน บรรยากาศดีมากค่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรพี่คือพี่เลาะตะเกียบตรงนู้นเลยเลาะตรงที่มันเย็บทับกัน
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆให้ดูบรรยากาศรอบๆ
บางทีเขา หลายหลัง
นี่ ลากูน่า EX
XL 2 ตัว
2XL 2 ตัว XL
1 ตัว
มี1ตัว
XL 2 ตัว
XL
XL มีแค่ตัวเดียว
XL เหลือตัวเดียวครับ
งั้นเอา XXL
1 2 3
อีก3ตัวน่าจะได้เป็น L นะ M ไม่ L
ตรงนี้ทีเดียวครึ่งโหลเลยใช่ไหม สะดุดเชือกตรงนี้ทีเดียวครึ่งโหลเลย
1 2 3 4 5อีกตัวหนึง
แต่จะไปอีกสัปดาห์ไหนครับ สัปดาห์หน้าค่ะ
เหลือแต่ M ค่ะ
ก็มีคนเสียสละใส่ไซส์ M นะครับ
M
1 2 3 4 5
6แถม 1แถมเชือก
ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่ครับพี่
1 2 3 4 5 6คุยไลฟ์สดอยู่
โอ้มีไลฟ์สดอยู่ด้วย
ไลฟ์สดอยู่ครับพี่เอา มาผู้ใดที่ถือซอยปะนี่ เอาพี่ถือคนละตัวเลยครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่เลยครับ อุ้ย ไป
เอาตรงไหน
อ้อมไปทางนู้นดีกว่ามันจะได้เห็นกันเยอะ
พี่แถมเชือกอีกเหรอเนี่ย
ๆครับเชือกนี้แถมครับเผื่อไม่พอ
ของเรา XXL ตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ก็ไปแบ่งกันครับ
XL ของพี่น่ะ
ไม่ M ไม่ใช่แล้ว
พี่มาถ่ายรูป
ถ่าย
ถ่ายตรงไหน
ผมเนี่ยพี่ เห็นกว้างไหมคุณพ่อครับหน้ากล้องอยู่ฝั่งนู้นครับ
ตรงนี้เลยโอเค
เชือกเขาแถม
ทางนี้ครับหันหน้าเข้ากล้องเลยครับ
โอเคนะครับ ขออนุญาตนะครับ หนึ่งสอง ขอรูปตรงมุมนี้ได้ครับพี่เนี่ยแหละเอาเต็นท์นี้แหละสวยดี โอเคครับตรงนี้นะครับพี่
หลุดเฟรมไหมนี่ครับ
ได้ครับได้ครับ อย่างนี้ครับหนึ่งสองอีกรูปนะครับหนึ่งสองโอเคครับ
ครับขายเชือกครับ
ขอบคุณครับ
มา
เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์พี่เขาหน่อยโอ้โหแต่ละหลังนะครับสติงเล อันนี้ก็ black tarp 3 คูณไอ4 คูณ 4นะสนามเดินป่า
แบบใหม่นะคะ
สติงเลสี olive อันนั้น EX สี olive EX KN EX แล้วอีกหลังหนึ่งยังไม่ขึ้นครับ
ที่มีคนถามหาว่าทำไมซื้อไม่ทันก็อยู่ตรงนี้หลายหลังนะครับ
โอ้โห1 2 3 4 5ตั้งแต่5หลังนะครับตระกูลลากูน่า
ไม่มาหลังนึงนะ
ยังมาไม่ครบ
โอเคครับ
ก็จะมีเก้าอี้นะโอ้โหพี่เขาใช้สนามเดินป่าเพียบเลย โอ้เก้าอี้รถเข็นครอบครัวสนามเดินป่าขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กลางทอง
การต่อ
ไหนๆเจ้าของก็มาแล้วช่วยกลางด้วยไหมคะ
ผมไม่ใช่เจ้าของครับผมลูกน้องเขาครับ อุ้ยกูจะตกงานไหมเนี่ย
เฉียบ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ เฉียบไอ้
นั่นแหละ
อ้าวนี่ก็ EX สองหลัง
ช่วยเดี๋ยวพอ
บรรยากาศตอนบ่ายนะคะจะเย็นแล้ว อากาศดีมากค่ะ
ฉันอยากถ่ายรูปตรงนี้เหมือนเจ๊
มันเป็นลานหรือเปล่าพี่
ไปทางนี้ ฝั่งนี้ก็อันนี้
ไอ้ลูกค้าเหมา
อ๋อ
ก่อน
มาตั้งหาก เสียงชัดไหม แม่
ได้ยินเสียงชัดไหมคะ คอมเมนต์หน่อยนะคะ
เป็นรถ เป็นรถ อันนี้จองกับเราไหมพี่
ไม่ใช่อันนี้เขาเหมาร้าน
อ๋อ แจก
ลากูน่าเคม
สวัสดีครับ ของสนามเดินป่ามีเชือกมาแจกครับพี่เชือกสตอมสวัสดีครับ อันนี้เป็นลากูน่าเจนโอ้กับครับ ขอถ่ายรูปเลยนะครับ กล้องอยู่ไหนล่ะ
ลองอยู่ใส่
ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปลืมหนึ่งสองโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
กำลังดูอยู่อันนี้ด้วยนะนี่
ตอนนี้พี่คะตอนนี้หมดของหมดยังคะตอนเนี้ย
ยังมีอยู่
มีครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีครับ
พอดีมี
โอ้ยนี่ปีล่าสุดเลยนะครับเนี่ยดูโลโก้
หนูเพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ตัวใหม่
ดูโลโก้ได้นะครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ปีล่าสุดนะครับโลโก้ฝั่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าปีที่แล้วโลโก้ฝั่งนู้นครับ
วันนี้พามาขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
มามีตัวนู้น EX
ตัวนี้
โน่นโน่นโน่นออโรราตรงนู้นข้างล่าง อันนี้พี่เหมาร้านมาเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
สุดยอด เดี๋ยวฝากให้เขาด้วยนะครับพี่
ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เอารับแทนพี่แม่หน่อย
ตรงนู้นไปไม่ถึง
อ๋อพี่รถตู้ตรงนี้
ฝากไปให้เต็นท์นู้นหน่อย
พี่รถตู้ผมจำรถตู้ได้
ครับ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
ไปทางพุ่น
เสียงพี่ต่ายเบามากครับ
เราอยู่ไกลอยู่ไกล
อยู่ไกลครับอยู่ไกล
ลูกค้าอีกท่านหนึ่งบอกชัดครับ
เราค่อยลงตรงนู้นนะ
ตัวน้ำด้วยใครจะโดด ผมไม่โดด
บรรยากาศดีมากค่ะ
พี่แหละผมไม่เปลี่ยนชุด
เดี๋ยวลงเอง
ตรงนี้จะมีอีกหลายหลังอยู่
ไม่ได้เอาไม้ไม่ได้ต่อไม้เสียงไม่ชัด
ทำไมไม่ตอบอ๋อ
โอ้ยแค่สองหลังนี้ก็พอแล้วแล้วก็ปิด แต่ตอนนี้เหลือแค่ใช้
ตรงนี้หลายหลังนะ ตรงนี้มียิงดำหลายหลัง
สามหลังเอง
เข้ามาที่นี่นี่
ครับสวัสดีครับขออนุญาตครับผม
ได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เสื้อมีแต่ไซส์ M นะ
ได้ค่ะใส่ได้ค่ะเพราะว่าไซส์ L ได้ไปแล้วค่ะไซส์ M นี่แหละ
สองตัวพอดี หลังละตัวครับ ความเชือกครับ เชือกเสือครับ พี่ย้อยครับถ่ายรูปให้หน่อยครับ
หนึ่งสอง นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม แล้วเราจะถ่ายรูปทีนี้เราจะแล้วก็มีฝั่งนู้น ออร่าที่
ไป อ้อมไปทางนู้น ผมว่ามันไม่มีเสียง
ใครมีใส่เสื้อใครมีเสื้อสีดำบ้างครับ
ถอดให้หน่อยค่ะ ไม่รังเกียจค่ะถ้าเป็นสีดำ
พี่ออยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเอารถเข็นไปก็ได้นะเอาแต่เชือกไป
เนี่ยคืองานเขาที่เต้นอยู่นั่นนะตรงนี้ ที่เหลือจอแล้วก็ยืนเต้นกันเนี่ย ของก็จริง
ขออนุญาตนะครับใครใช้เป็นหลังนี้ครับ มี
ได้ค่ะใคร
ของมาแจกครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะป้า
เป็นเชือกของสนามเดินป่าเนาะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เชือกขาดครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอานั่งทำไมจะเก็บแล้ว
ป้ามันมีไม้กวาดในรถ
คนละแบรนด์ครับ เอาไปเผื่อกันก็ได้
น่าจะเอามาแล้วนะมา
เยอะมาก
ฮะ
เทเลไอวี
ไปเขาไม่ทักเขาเลย
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ใครเต็นท์เลดีครับ
ใครนอนเต็นท์ ไอพี ของใส่ไว้ป่า
มี นู่นหลังสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินอ่ะ
มีของมาแจกครับ เป็นชุดเชือกครับ
แล้วหนูไม่นอนเต็นท์นั้นพี่ไม่ให้เลยเหรอ
ฮะ ขอบคุณครับ
พี่ลำเอียงแล้วอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
อะไรอ้วนถืออะไรไป เอาหมูย่างไปด้วย
โอ้มุมนี้บรรยากาศดีนะ
ดีค่ะ
ไปข้างล่างเลย
ฝั่งนู้นร้อนครับ
ไอวี
ขอบคุณค่ะ
โอเค
บรรยากาศดี ยังมีต่อ1 อาทิตย์นะครับโดดน้ำได้ แต่วันนี้ไม่โดดครับเดี๋ยวสิวเสีย
โอ้ยเสีย ได้ครับ มีสมาชิกที่ดูไลฟ์อยู่บอกว่าไม่เชื่อว่าโดดน้ำได้ครับพี่
อ๋อผมไม่โดดครับวันนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้ บรรยากาศดี
ไปดูมุมบนบ้างไหม ป่าเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูมุมข้างบนกัน
มุมข้างบน
โอ้ยแล้วฉันเดินขึ้นตรงนี้เลยนะ ไม่นึกถึงน้ำหนักตัวฉันบ้างเลยเนาะ
อ่ะพอยแล้ว ดูข้างบน เดินขึ้นบันไดครับไม่ต้องปีนครับ เราอย่าลืมนำเสนอธงผม
อืม ได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็จุดชมวิวนะครับ ข้างบนก็ ภูเขา ฝั่งนี้ก็แม่น้ำลำคลอง ยังมีเวลาอีกหลายวันอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่จอง ก็ลองดูคิว ดูนะครับว่าได้วันไหนถ้าวันธรรมดาก็ได้ทั้งลานนี่แหละครับ ตรงไหนก็ได้ บรรยากาศก็ดีครับ ตอนเย็นก็ อุณหภูมิเมื่อเช้านี้ 18 องศาครับ เย็นๆสบายเลย เมื่อวานนี้แดดไม่มีแต่วันนี้แดดเปรี้ยง ยังไงผมก็ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ปิดนี้เลยเหรอ
กดเลย
กดไม่ติดอ่ะติดเล็บ